ในช่วง2ทศวรรษที่ผ่านมานะครับทีมสิงโตน้ำเงินครามเชลซีเดินหน้าคว้าแชมป์รายการใหญ่ๆได้อย่างต่อเนื่องไล่ตั้งแต่แชมป์ลีกสูงสุดของอังกฤษอย่างพรีเมียร์ลีกไปจนถึงแชมป์ระดับทวีปยุโรปอย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับที่พวกเขาสามารถคว้ามาครองได้ถึง2ครั้งด้วยกัน แม้จะถูกคำครหาจากแฟนบอลทีมอื่นๆว่าใช้เงินในการซื้อความสำเร็จแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่านี่คือหนึ่งในทีมที่ดีที่สุดในโลกของวงการลูกหนังยุคปัจจุบัน ความสำเร็จมากมายของทีมก็ส่งผลให้ฐานแฟนบอลของทีมเพิ่มขึ้นและกลายเป็นทีมที่มีแฟนบอลมากที่สุดทีมหนึ่งของโลกเลยทีเดียวและถึงแม้เชลซีจะเพิ่งประสบความสำเร็จในช่วง2ทศวรรษที่ผ่านมาแต่เชลซีนะครับเป็นทีมที่ก่อตั้งมาอย่างยาวนานมีเรื่องราวต่างๆมากมายนะครับซึ่งคลิปนี้ผมจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับ10เรื่องที่เกี่ยวกับเชลซีที่หลายคนนะครับอาจจะยังไม่เคยรู้ซึ่งมีเรื่องอะไรกันบ้างไปดูกันครับ เรื่องแรกนะครับเชลซีและอาร์เซนอลเป็นสโมสรแรกๆในอังกฤษที่สวมเสื้อแบบมีหมายเลข2ทีมยักษ์ใหญ่ในลอนดอนอย่างเชลซีและอาร์เซนอลกลายเป็นสโมสรแรกๆในอังกฤษที่สวมเสื้อแบบมีหมายเลขอยู่ข้างหลังนะครับ เรื่องต่อมานะครับเชลซีไม่แพ้ในเกมเหย้ายาวนานที่สุดในลีกสูงสุดของอังกฤษที่86นัด ในช่วงปี 2004 ถึงปี 2008 นะครับเชลซีภายใต้การคุมทัพของกุนซืออย่างโชเซ่ มูรินโญ่ที่เข้ามารับงานในช่วงเวลานั้น ได้สร้างสถิติไร้พ่ายในเกมเหย้ายาวนานที่สุดในลีกสูงสุดของอังกฤษถึง 86 นัดเลยทีเดียว เรื่องต่อมานะครับครั้งหนึ่งสโมสรเชลซีเคยใส่ชุดเยือนของคู่แข่งลงสนามในศึกพรีเมียร์ลีก ย้อนกลับไปในปี 1997 เมื่อวันที่ 9 เมษายนเป็นเกมการแข่งขันที่เชลซีออกไปเยือนโคเวนทรีเหตุเพราะว่าพวกเขาจำเป็นต้องสวมเสื้อสำรองของทีมโคเวนทรีเพราะพวกเขาไม่มีเสื้อแข่งที่เหมาะสมเพียงพอให้ใส่ลงในสนามนั่นเองนะครับ เรื่องต่อมานะครับเชลซีเคยเล่นในอาร์กติกไซเคิลมาก่อน ย้อนกลับไปในวันที่ 24 ตุลาคมปี 1997 เชลซีต้องออกไปเยือนทอมโซซึ่งเป็นหนึ่งในสโมสรของนอร์เวย์แต่ในวันนั้นพวกเขาพ่ายแพ้กับเจ้าบ้านไปด้วยสกอร์ 3-2 เนื่องจากสภาพอากาศในวันนั้นหิมะตกหนักในระหว่างเกมการแข่งขันแต่อย่างไรก็ตามทัพสิงห์บลูก็สามารถเอาชนะพวกเขาได้ในเกมเหย้าที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ไปด้วยสกอร์ 7-1 ทั้งนี้ Arctic Circle นะครับคือพื้นที่ที่มีปรากฏการณ์ที่ดวงอาทิตย์อยู่เหนือขอบฟ้าตลอดเวลาต่อเนื่องกัน 24 ชั่วโมงอย่างน้อยปีละ1ครั้ง ทำให้สามารถมองเห็นดวงอาทิตย์ได้แม้ในเวลากลางคืนและมีปรากฏการณ์ที่ดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้าตลอดเวลาต่อเนื่องกัน 24 ชั่วโมงอย่างน้อยปีละ1ครั้งทำให้ไม่สามารถมองเห็นดวงอาทิตย์ได้แม้ในเวลากลางวันนะครับ เรื่องต่อมานะครับเฟร์นันโด ตอเรสเป็นนักเตะเพียงคนเดียวที่ทำประตูได้ถึง 7 รายการภายในฤดูกาลเดียวให้กับเชลซี ในฤดูกาลปี 2012 ถึง 2013 นะครับเฟร์นันโด ตอเรสทำประตูไปทั้งหมด 22 ประตู โดยแบ่งออกเป็นทั้งหมด 7 รายการ นับว่าเป็นสถิติสูงสุดของสโมสรเลยทีเดียว เรื่องต่อมานะครับชุดมาสคอตของเชลซีอย่างสแตมฟอร์ดบริดจ์เดอะไลออนเคยถูกขโมย ย้อนกลับไปในปี 2005 นะครับชุดมาสคอตของเชลซีอย่างสแตมฟอร์ดบริดจ์เดอะไลออนเคยถูกขโมยไปจากสแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับ เรื่องต่อมานะครับทีมหญิงของเชลซีเคยเอาชนะคู่แข่งไปถึง 9-0 แถมคนยิงประตูต่างกันถึง 9 คนเลยทีเดียว ฟุตบอลทีมหญิงของเชลซีนะครับเคยเอาชนะบริสตอลซิตี้ไปถึง 9-0 ในรายการวูแมนซูเปอร์ลีกนะครับในปี 2020 แถมคนทำประตูมีชื่อไปถึง 9 คนเลยทีเดียว เรื่องต่อมานะครับเชลซีเป็นสโมสรเดียวในลอนดอนที่คว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ สโมสรฟุตบอลเชลซีนะครับเป็นสโมสรเพียงสโมสรเดียวในลอนดอนที่เคยคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อฤดูกาล 2011 ถึง 2012 และฤดูกาล 2020 ถึง 2021 นั่นเองนะครับ เรื่องต่อมานะครับเชลซีเป็นทีมแรกที่ได้แชมป์ FA คัพที่สนามเวมบลีย์ใหม่และเป็นทีมสุดท้ายที่ได้แชมป์ FA คัพที่สนามเวมบลีย์เก่า ย้อนกลับไปในปี 1999 ถึงปี 2000 นะครับเชลซีกลายเป็นสโมสรสุดท้ายที่คว้าแชมป์ FA คัพในสนามเก่าเวมบลีย์และยังเป็นสโมสรแรกที่คว้าแชมป์ FA คัพที่สนามเวมบลีย์ใหม่ในปี 2006 ถึงปี 2007 นะครับ เรื่องสุดท้ายเชลซีคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในวันที่ 19 เดือน 5 ซึ่งคล้ายคลึงกับปีที่ก่อตั้งสโมสร ย้อนกลับไปในวันที่ 19 เดือน 5 ปี 2012 เชลซีคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกสมัยแรกให้กับสโมสรได้สำเร็จ ซึ่งนับว่าเป็นการคว้าแชมป์รายการนี้ตรงกับวันที่คล้ายคลึงกับปีที่ก่อตั้งสโมสรนั่นคือปีคริสตศักราช 1905 นั่นเองนะครับ และนี่ก็คือ 10 เรื่องราวที่เกี่ยวกับเชลซีที่แฟนบอลหลายคนอาจจะยังไม่รู้ ถ้าชอบคลิปนี้ผมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ